โฮโฮโฮ แดดี้ Hanabi Lafy ข้างบ้าน ขอมาทักทายทุกคนในคลิปพิเศษนี้ เพื่อที่จะมาอวยพรให้ทุกคนในช่วงวันปีใหม่นี้นะคะ ย้าย ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่คอยติดตามกันมาตลอดปี 2024 นี้ ปีนี้ถือเป็นปีที่ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างและได้เติบโตอะไรมากมายในหลายๆด้านเลยค่ะ การที่ได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคน เป็นอะไรที่สนุกมาก หากปีที่ผ่านมาเนี่ย มีเรื่องอะไรที่ไม่ดี หรือมีอะไรที่ไม่ราบรื่น ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย ทิ้งมันไปค่ะ แล้วมาเริ่มต้นปีใหม่ด้วยพลังบวกอันล้นหลาม และความหวังใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น ปีใหม่นี้เหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ ดังนั้น มาร่วมเดินทาง <laughs> ไปด้วยกันในปี 2025 นี้ กับ lafy นะคะ สุดท้ายนี้แล้วขอให้ทุกคน มีวันที่ดี มีปีที่ดี จบปิดท้ายอย่างสวยงาม เต็มไปด้วยความสุข ขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งนะคะ ที่คอยสนับสนุนและอยู่กับ lafy มาตลอดเลย หวังว่าจะมาร่วมกันสร้างความทรงจำดีๆ ไปพร้อมกัน จนสิ้นปีนี้ จนปีหน้า และตลอดไปเลยค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ Merry Christmas and a Happy New Year! Woohoo!